สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลงประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญ5 บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญที่ผมจะมาลงประกาศรับซื้อในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2546 นะครับ สำหรับราคาที่ผมจะรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็รับซื้อในราคา ตั้งแต่300 บาทขึ้นไปนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ หากท่านไหนมีนะครับ อยากจะขายหรืออยากจะแบ่งปันให้สะสมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ถ่ายรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ กับราคา เหรียญที่สภาพสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็รับซื้อกันตั้งแต่500 บาทนะครับ500 บาทขึ้นไป ก็ตามตกลงราคากันนะครับ ย้ำนะครับวันนี้ มาลงประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2546 นะครับ หากท่านไหนมีนะครับ ก็แบ่งปันให้สะสมได้นะครับถ้ามีเยอะ อันนี้ก็รับซื้อนะครับรับซื้อจริงนะครับ กับเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2546 กับราคาที่รับซื้อถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็รับซื้อกันตั้งแต่300 บาทขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆนะครับ ก็รับซื้อกันในราคา500 บาทขึ้นไปนะครับ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เผื่อเหรียญไหน ผมไม่มี อยากได้มาสะสมนะครับ ก็จะลงรับเรื่อยๆนะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับ เผื่อเจอเหรียญที่ ผมลงประกาศรับซื้อนะครับ หากมีก็ ถ่ายรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ สำหรับเหรียญที่ผม ลงประกาศนะครับ ก็มีหลายเหรียญด้วยกันนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่าเหรียญไหนที่ผมลงประกาศรับซื้อ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ